กราบเรียนท่านอดีตนายกรัฐมนตรี คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและคณบดีคณะครุศาสตร์ อาจารย์ดรไพฑูรย์ศิลวารัตน์ ท่านผู้บริหารคณาจารย์ และ แขกผู้มีเกียรติครับ มหาลัยธุรกิจบัณฑิตของเรานั้นเนี่ย มีบริการวิชาการบ่อยๆในหัวข้อที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน หลายครั้งที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราได้เชิญท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และท่านก็มีความ เมตตากับเราทั้งที่ตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและตอนที่ท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ผมในฐานะตัวแทนของมหาลัยต้องขอขอกราบคุณ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างยิ่งนะครับที่ท่านมีความเป็นห่วงในเรื่องการศึกษาและทุกเรื่องที่ท่านมาพูดนั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ผมขอกล่าวในนามของ ส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นความเห็นของคนในมหาลัยของเรา พวกเรามีความจำที่ยาวนะครับเราจำได้ว่าบ้านเมืองของเราปั่นป่วนแค่ไหนเมื่อสองปีที่แล้ว และเราจำได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้น ได้รับแรงกดดัน แก้ไขปัญหา อย่างกล้าหาญ เสี่ยงต่อความเป็นความตาย มีความกล้าหาญทางจริยธรรม ที่จะทำบางอย่างและไม่ทำบางอย่าง ที่ทำก็คือกล้าที่เผชิญปัญหาอย่างไม่หวั่นไหว และไม่ได้แสดงความหวั่นไหวให้พวกเรา หวั่นไหวตามแต่ท่านยืนหยัดอย่างคนกล้าหาญ ผมคิดว่าใครที่มีใจเป็นธรรมนะครับและไม่มีความจำที่สั้นเกินไปคงจะจำช่วงเวลานั้นได้ที่เป็นช่วงเวลาที่ หวั่นไหวที่สุดในประเทศของเราเราเห็นแต่ ควันขึ้น เราเห็นแต่ผู้คนเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่มีใครกล้าออกมา ภาพที่ออกไปต่างประเทศนั้นหดหู่สิ้นหวังอย่างยิ่ง แต่ ด้วยความกล้าหาญและความสามารถในการจัดการของท่าน เราก็สามารถหลุดรอดจาก ภัยวิกฤตของชาติอย่างยิ่งครั้งนั้นมาได้ ถ้าเราย้อนนึกไปถึงเรื่องของสิ่งที่ท่านไม่ได้ทำนะครับก็คือ ท่านใช้ความนิ่มนวลใช้เหตุผลแต่ละขั้นตอน ไม่ได้ทำอะไรที่รุนแรงที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมา แน่นอนการสูญเสียมันย่อมเกิดขึ้นในการขัดแย้งแต่เราอย่าลืมว่าการขัดแย้งนั้นไม่ใช่การขัดแย้งแค่สองวันนะครับ เป็นเวลาเป็นเดือนบ้านเมืองของเราแทบจะเดินหน้าไปไม่ได้เลย นั้นด้วยเหตุผลนี้นะครับ ผมอยากกราบเรียนท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับว่า ผมและเพื่อนๆหลายคนซาบซึ้ง และมั่นใจว่า เราอยู่รอดทุกวันนี้ได้นั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า จริยธรรมของท่านและความกล้าหาญของท่านในส่วนตัว ผมคิดว่าถ้าเราจะเป็นพลเมืองไทย นะครับโดยเฉพาะเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ผมอยากกราบเรียนว่า การทำใจให้เป็นกลาง การย้อนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ และมีความทรงจำที่ยาวนานว่าอะไรได้เกิดขึ้นลำดับมาอย่างไรนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งของสังคมบ้านเรานะครับ ถ้าเราปล่อยตัวตามกระแสของสื่อ ก็จะหวือหวาไปตามกระแส แล้วเราไม่รู้ว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร ผมคิดว่าใครที่มีวิจารณญาณนะครับ ใครที่มีความเป็นธรรมที่จำประวัติศาสตร์ได้เนี่ยคงจะบอกได้ว่าได้เกิดอะไรขึ้นบนแผ่นดินของเรา และเราผ่านวิกฤตนั้นมาได้อย่างไร ผมมั่นใจว่าด้วยความสามารถของท่าน วิสัยทัศน์ของท่านนั้นเนี่ยนอกจากจะทำให้เราได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ในวันนี้แล้วเนี่ย ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าท่านจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งเดียวหรอกครับ ผมมั่นใจว่าในอนาคตข้างหน้า ท่านจะต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง หรือสองครั้งด้วยซ้ำไปนะครับ ด้วยอายุขนาดนี้ ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้เป็นการประจบท่านที่ท่านกรุณาเดินทางมาที่นี่นะครับ แต่พูดจากใจจริงนะครับ จากคนจำนวนมาก ที่ไม่ได้พูดออกมาแต่อยู่ในใจครับ ผมขออนุญาตพูดในส่วนของผมนะครับ โดยพูดกล่าวก่อนว่าถึงเวลาที่จะเปิดงานสัมมนาก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ แต่ท่านอาจารย์ไพฑูรย์ได้มอบให้ผมได้พูดอะไรเกี่ยวกับอาเซียนเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับ ผมก็ขออนุญาตพูดสามประเด็นด้วยกันสั้นๆนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าผมไม่คิดว่าอาเซียนวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้นเนี่ยจะเป็นวันที่เป็นประชาคมอาเซียนอย่างแท้จริงครับ เหตุผลก็คือว่าจริงๆแล้วประชาคมอาเซียนนั้นเนี่ยในความหมายหนึ่งมันได้เริ่มมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเป็นทางการ เราจะได้ยินคนพูดบ่อยๆว่า เอ อี ซี ครับ ผมคิดว่าการพูดอย่างนั้นเนี่ยเป็นการพูดที่ละเลยความเป็นจริงในปัจจุบันแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ดูกันเฉพาะแค่เรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะครับ เราดูกันเรื่องของ เอ ซี หรือประชาคมอาเซียน ฉะนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นเนี่ยเราเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนะครับ เป็นประชาคมเดียวกันทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรม และที่สำคัญนั้นขณะนี้การเป็นประชาคมอาเซียนก็รุดหน้าไปมากมายแล้ว เพียงแต่เหลือแต่ในบางประการที่ตกลงกันยังไม่เรียบร้อยและเกิดเป็นทางการขึ้น อย่างไรก็ดีครับ ทุกอย่างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ มันมีปัญหาอยู่ในอาเซียนด้วยกันหลายเรื่องในกันที่ผมขออนุญาตนำมาเสนอในที่นี้สั้นๆนะครับ ประเด็นแรกของปัญหาในอาเซียนด้วยกันเองที่จะเป็นประชาคมที่มีประสิทธิภาพก็คือเรื่องของการ ทะเลาะแย่งดินแดนกัน ในเกาะต่างๆนะครับ ตั้งแต่สแปรตลีย์และหมู่เกาะเล็กๆที่อยู่ระหว่าง บอร์เนียว ซึ่งเป็นของมาเลเซีย มาเลเซียนั้นมีที่ดินสองแห่งคืออยู่บนคาบสมุทรของเราส่วนหนึ่ง แล้วก็อยู่บนเกาะบอร์เนียวซึ่งประกอบด้วยสารวักนะครับ เพราะฉะนั้นเกาะนี้ก็มีปัญหา ข้อขัดแย้งค่อนข้างมาก อย่างที่ผมไป ติดตามจดมานั้นเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาอยู่หลายแห่งหลายคู่ด้วยกันนะครับ อย่างเช่น สิงคโปร์กับมาเลเซียเมื่อเร็วๆนี้ปุรากุตินะครับ ก็ศาลโลกก็ตัดสินให้เป็นของสิงคโปร์ไป นะครับ หรือว่ามาเลเซียอินโดนีเซียซิปาดอนก็ตัดสินเช่นเดียวกันนะครับ ยังมีคู่ของฟิลิปปินส์กับสารวักอีก มีคู่ของ อินโดนีเซีย กับจีน ฟิลิปปินส์กับจีน เวียดนามกับจีนนะครับ ถึงแม้ว่าจีนจะไม่ใช่อาเซียนก็ตามแต่เป็น ส่วนหนึ่งของที่เราจะไปบวกเข้านะครับ และที่สำคัญก็คือ กัมพูชาและไทย กัมพูชานั้นได้ยื่นต่อศาลโลกขอให้ตีความคำตัดสินศาลโลกเมื่อหลายปีก่อนนะ แต่เชื่อว่าคำตัดสินของศาลโลกนั้นคงจะ เรียบร้อยในปีหน้าหรือปีถัดไป ซึ่งไม่ว่าจะเป็นไปในทางที่ใดก็แล้วแต่ คงไม่ก่อให้เกิดสภาพ ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะครับ ด้วยเหตุนี้จากการขัดแย้งกันในการแย่งหมู่เกาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกาะที่ไม่มีใครอยู่ได้ แต่ว่า กฎหมายปัจจุบันนี้ยอมให้สามารถเจาะน้ำมันได้ ถือว่าเป็นของประเทศนั้นเนี่ย สองร้อย ไมล์ทะเลนะครับ หรือ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผลประโยชน์นั้นมันคาบเกี่ยวกันปนเปไปหมดในทะเลเหล่านี้ ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหากันอย่างสันติแล้วก็จะเกิดปัญหาขึ้นมา ลุกขึ้นผูกเกาะเหมือนที่อินโดนีเซียได้ทำหนึ่งกับอิเรียนจายาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในยกทศวรรษนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นแรกที่จะทำให้อาเซียนนั้นไม่ราบรื่นครับ คนในบ้านเดียวกันจะอยู่กันราบรื่นได้ไงครับ ในเมื่อบางคนชกกันครับ ประเด็นที่สองก็คือ สิ่งที่เรียกว่า เอ็น ที บี ครับ หรือ Non-Tariff Barriers ในข้อตกลงของอาเซียนนั้นเนี่ยกฎบัตรนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนั้นก็คือ การค้าขาย โดยภาษีขาเข้าเป็นศูนย์นะครับ และการบริการการย้ายคน ตามท้องถิ่นที่มีฝีมืออย่างเสรีเรื่องการลงทุน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังกันนะครับ สินค้าบางอย่างเมื่อเข้ามาในประเทศก็สามารถที่จะมีภาษีสรรพสามิตหรือภาษีอื่นเก็บได้ไม่ได้ห้ามกัน และ เรื่องของการย้ายแรงงานอย่างเสรีนั้นก็มีกฎหมายในแต่ละประเทศสงวนอาชีพของตนเอง อย่างเช่นประเทศไทยคนที่จะเข้ามาเป็นแพทย์ทำงานในประเทศไทยอย่างถาวรนั้นเนี่ย จะต้องสอบใบประกอบวิชาชีพ เป็นภาษาไทย พยาบาลก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีแพทย์ที่ไหนครับ อายุ ห้าสิบ ฝีมือผ่าตัดยอดเยี่ยมที่ต้องมาสอบใบประกอบวิชาชีพภาษาไทยครับ หรือประเทศไทยก็เช่นเดียวกันจะไปอยู่ในประเทศอื่นนั้นมีกฎเกณฑ์ต่างๆอีกมากมายในการสงวนอาชีพ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับผมคิดว่าคงจะเป็น ปัญหาที่ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดว่าจะเป็นชุมชนเดียวกันซึ่ง อี ยู เองจะเป็นประชาคม อี ยู ก็ยังไม่ได้ราบรื่นเช่นเดียวกันที่เราเห็นนะครับการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีนั้นก็ไม่ได้เสรีจริง ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของกลไกครับ ใน อี ยู นั้นเนี่ยมีกลไกของการมาธิการที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะทำให้มาตรฐานต่างๆของอาเซียนนั้นของประเทศ อาเซียนนั้นเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อจะได้มีการแลกเปลี่ยนการทำงานด้วยกันที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นการเปิดเทอมที่เราพูดกัน แต่ในอาเซียนนั้นไม่มีกลไกเหล่านี้ครับมีแต่สำนักงานประสานงานอาเซียนซึ่งก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบเพียงประสานงานเท่านั้นเองที่ท่านรักสุรินทร์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยนะครับเป็นเลขาธิการ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยหลายอย่างที่เราคิดว่ามันจะทำให้เป็นการสอดคล้องกันในมาตรฐานเดียวกันเป็นไปได้ลำบากครับ มาในประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากกล่าวนะครับ ในเรื่องบริการด้านการศึกษา การที่ต่างชาติจะเข้ามาในประเทศไทยนั้นเนี่ยมันก็มีกฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆอยู่นะครับมันก็มีรูปแบบของการบริการด้วยกันสี่แบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งก็คือการ บริการข้ามประเทศครับ อย่างเช่นอินเทอร์เน็ตเป็นต้น การสอนหนังสือการเรียนหนังสือการค้าขายกันข้าม พรมแดน นะครับโดยที่แต่ละคนไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายกันไปนั่นรูปแบบที่หนึ่งของการค้ารูปแบบที่สองก็คือ การบริโภคต่างประเทศครับเช่นเดินทางไปเรียนหนังสือในต่างประเทศ เดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ รูปแบบที่สามก็คือ การที่ไปตั้งสาขาในต่างประเทศที่เรียกว่า commercial presence นะครับ ตั้งสาขาตั้งบริษัทในต่างประเทศ และรูปแบบที่สี่ก็คือ การที่บุคคล ไปปรากฏตัวในอีกประเทศหนึ่งนะครับอย่างเช่น อาชีพทั้งหลายที่ มีความสามารถวิศวกรแพทย์หรือครูที่ย้ายไปทำงานในอีกประเทศหนึ่งหรือแรงงานอีกชุดหนึ่งนะครับ สำหรับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคของอาเซียนในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามีอยู่ด้วยกันสองอย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งนี่ก็คือ การเข้าไปสู่ตลาดได้หรือที่เรียกว่า market access อย่างที่สองก็คือเรื่องของ เรียกว่าคนในชาตินะครับคือการ treat คนในชาติ ที่คนแต่ละชาติที่ไม่เท่าเทียมกันนะครับ ในอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเรื่องของการที่จะบริโภคข้ามประเทศด้วยการใช้ ไอ ที อันนี้ไม่เป็นปัญหานะครับสามารถค้าขายโรงเรียนต่างประเทศจะมาเปิดโรงเรียนให้คนไทยได้เรียนข้ามประเทศเรียนกับมหาลัยต่างประเทศเรียนกับโรงเรียนต่างประเทศอันนี้ไม่เป็นปัญหาอันนี้ง่ายดายมากนะครับไม่มีอุปสรรคในเรื่องนี้ แบบที่สองคือเรื่องของการบริโภคข้ามประเทศ การนักศึกษาเดินทางเข้าไป เรียนในต่างประเทศ อันนี้ก็ยังไม่เป็นปัญหามากมายนะครับ ประเทศไทยมีนักเรียนต่างชาติประมาณหมื่นคนที่มาเรียนในประเทศของเรานะครับส่วนใหญ่เป็นคนจีน ในมาเลเซียที่ผมไปเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีคนต่างชาติที่เรียนในประเทศของเขาเนี่ยเก้าหมื่นคนนะครับ ใหญ่โตกว่าเรามากมายเหลือเกินที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ที่โน่นนั้นเนี่ยการใช้ภาษาอังกฤษนั้นมีประสิทธิภาพ ทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยต่างประเทศมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียหลายแห่งก็ไปเปิด อยู่ในมาเลเซียได้ แล้วก็มีคนมาเรียนที่มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ หนึ่งกับสองไม่มีปัญหา แต่สามกับสี่เรื่องของการไปตั้งสาขาหรือตั้งโรงเรียนในต่างประเทศนั้น กฎหมายไทยมีอยู่นะครับ เรื่องเอกชน ไม่ง่าย ผมมีรายละเอียดแต่ผมจะพูดสั้นๆนะครับ ก็คือ มีข้อจำกัดเกี่ยวกับใบอนุญาต สัญชาติของผู้รับใบอนุญาต ทรัพย์สินของผู้รับใบอนุญาตที่ต้องมีนะครับ และถ้าเป็นนิติบุคคลก็ต้องถือหุ้นเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การที่ไปตั้งสาขาในประเทศต่างๆนะครับ ซึ่ง อันนี้ไม่ใช่โรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนนานาชาตินั้นอนุญาตตราบใดที่ผู้อำนวยการเป็นคนไทยนะครับ อันนี้ ผมคิดว่าไม่ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับต่างประเทศจะมาเปิดในประเทศไทยนะครับ อาจจะมาเข้าหุ้นกับโรงเรียนไทยเปิดในเมืองไทย อาจจะมาตั้งโรงเรียนเปิดในเมืองไทย แต่ผมว่า มันไปไม่ค่อยรอดหรอกครับ เพราะคนในประเทศของเรานั้นภาษาอังกฤษอ่อนครับ ถ้าลงต่างชาติมาตั้งในประเทศไทย ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ จะมีคนไทยกี่คนครับที่สามารถเข้าโรงเรียนเหล่านี้ได้ ในขณะที่โรงเรียนนานาชาติของเรา หลักสูตรภาษาอังกฤษในประเทศไทยก็มีถึงสามร้อยแห่ง นานาชาติก็มีอีกสี่สิบกว่าแห่งนะครับ โอกาสที่ต่างชาติจะเข้ามาตั้งแล้วมาแข่งขันกับโรงเรียนเอกชนในไทยนั้น ผมคิดว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการที่บุคคลจะมาปรากฏตัวนะครับ ที่เรียกว่า natural person นั้นเนี่ยเป็นครูที่มาสอนต่างๆนั้นเนี่ยกฎหมายไทยยกเว้นให้สำหรับการศึกษานะครับ สามารถที่จะมา สอนในประเทศไทยได้นะครับ โดยการขอวีซ่า ผมเชื่อว่าคนที่มาสอนในประเทศไทยได้ ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคนที่รู้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่ต่างจากที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ทั้งหมดนี้ผมก็อยากสรุปว่า เรื่องของการเป็นประชาคมอาเซียนนั้นเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุกคาม โรงเรียนเอกชนของไทยเนี่ยมากมายครับ อย่างน้อยก็ในสิบปีแรก แต่ทุกอย่างในโลกนี้ต้องปรับตัวครับ ทุกคนต้องปรับตัวทั้งนั้น แมลงสาบก็อยู่ในโลกนี้ ยี่สิบ ล้านปี แมลงสาบไม่ฉลาดที่สุด ไม่ได้สัตว์ที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่สัตว์ที่ดุร้ายที่สุด แต่อยู่รอดมาได้ ยี่สิบ ล้านปี เพราะเพราะมีความสามารถในการปรับตัว ท่านผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนทุกคนต้องปรับตัว แต่ใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ผมไม่เชื่อว่าโรงเรียนต่างชาติเนี่ยเอกชนจะมี อิทธิพลต่อประเทศไทยมากมายเท่าไหร่ สิ่งที่จะเป็น อุปสรรคนะครับ เป็นปัญหาปวดหัวมากที่สุดของ โรงเรียนเอกชนไทยนั้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คุกคามจากต่างประเทศนะครับ แต่ตัวบรรดาชี้วัดกฎเกณฑ์ทั้งหลายที่มาจากกระทรวงศึกษาธิการทั้งหลายครับ ขอบคุณครับ